ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายได้นะคะหรือมาเล่าเรื่องราวชีวิตที่มันอิงกับกฎหมายนะคะมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์
ครับ ครับ
023383837-9 ค่ะระหว่างเรารอสายจากทางบ้านนะคะเรามีประเด็นหนึ่งเรื่องของชื่อซ้ำกัน
ชื่อซ้ำ
ใช่แต่นี้เป็นเรื่องของคุณฮิวโก้ชื่อไปซ้ำกับนักร้องแต่ว่าคุณฮิวโก้บอกนะว่าตัวเองเนี่ยชื่อเสียงดังกว่านักร้องคนนั้นเพราะตัวเองเนี่ยไปออกอัลบั้มในอเมริกาแต่ขณะที่นักร้องคนนี้เนี่ยไปจดลิขสิทธิ์ชื่อมาแต่เป็นแค่นักร้องในผับเฉยๆแต่ถูกนักร้องคนนี้ล่ะค่ะที่อยู่ในผับเนี่ยแหละฟ้องร้องบอกว่าไปจดลิขสิทธิ์ชื่อซ้ำกับเขาเพราะตัวเองก็ใช้ชื่ออัลบั้มเป็นฮิวโก้เหมือนกัน
อืม ครับ อืมอืม อืม ครับ แล้วหน้าตาสองคนนี้จับเปรียบเทียบกันได้ไหมครับว่าคนไหนเป็นฮิวโก้เมืองไทยคนไหนเป็นฮิวโก้ที่
<laughs> น่าจะเปรียบเทียบได้เพราะคุณฮิวโก้เนี่ยเป็นลูกครึ่งแต่ว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยเป็นอเมริกันชัดเจนค่ะอาจารย์
ต่างประเทศ ถ้า นี่ฮิวโก้เราก็คุ้นๆแต่พอมองหน้าเข้าไปเผินๆก็นึกว่าไม่ใช่คนไทย
ใช่ ค่ะ เพราะดูออกจากแนวฝรั่งนิดนึง
แล้วบังเอิญไป ตอนนี้ไปทำหากินที่ต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไป
ไปทำเพลงที่โน่นด้วย
ทำเพลงที่นู่นเห็นบอกว่ามีอัลบั้มดังด้วย
ครับ
นะคะ
คือถ้ามองประเด็นเรื่องชื่ออย่างเดียวเนี่ย วันนี้ผมโดนฟ้องแล้วมั้ง
<laughs> คุณสมบัติ <laughs> สมบัติเหมือนกัน
คุณสมบัติเมธานี แล้วเราก็ไม่ชื่อสมบัติด้วย
ค่ะ
แต่บังเอิญตอนนี้อยู่คนละวงการนะครับ
ถึงหน้าอาจจะเหมือนคล้ายๆกันหุ่นอาจจะ firm คล้ายๆกันนะคะ เราอยู่คนละวงการ
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมปิด <laughs> ทีวี
<laughs> นะคะ
คืออย่างเงี้ยคือเขาอยู่ในช่องทางของเส้นทางของดารานะครับ
ค่ะ
ผมอยู่ในเส้นทางกฎหมายเพราะฉะนั้นสองคนนี้ไม่มีโอกาสที่คนอื่นจะเข้าใจสับสนแน่นอน
อ๋อค่ะ
โอกาสที่จะบอกว่าใช้ชื่อแสวงประโยชน์เพื่อ
อืม อืมอืมอืม
เป็นดาราแข่งกับคุณสมบัติอันนี้เป็นไปไม่ได้
ค่ะ อื
นะครับก็เลยไม่เกิดความเสียหาย
ม ค่ะ
อย่างคุณเนริสาเนี่ย
อืม
จู่ๆเดี๋ยวมีน้องอีกคนนึงบอกโอ้ชมรายการนี้ชอบมากเลย
ค่ะ ชื่อเนลิสาเหมือนกัน
พอมีลูกก็ตั้งชื่อเด็กหญิงเนริสา
อ่า ค่ะ
แล้วโตขึ้นแกมาจัดรายการโทรทัศน์ด้วยเนี่ยคุณเนริสาจะฟ้องไหม
อืม ค่ะ ไม่ฟ้องนะ
กลับชื่นชมด้วยซ้ำไปว่า
ใช่
เอาชื่อเรามา
ใช่นะคะ
ให้โลดแล่นอยู่ในจออีกครั้งหนึ่ง
คือคนไทยจะรู้สึกแบบว่าเอ้ยคนชื่อเหมือนมันก็ก็ดีนะดูสิคนนั้นน่ะชื่อเหมือนเราเลยหน้าตาก็ดีนะอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับทีนี้เรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยของไทยถ้ามองว่าเอาชื่อไปจดลิขสิทธิ์กฎหมายไทยนะครับชื่อเนี่ยถ้าเป็นชื่อคนชื่อทั่วไปชื่ออะไรเฉยๆจู่ๆจะไปจดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่รับจดละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างบอกว่า
ค่ะ
รถยนต์ผมไปจดลิขสิทธิ์คำว่ารถยนต์คนอื่นห้ามใช้
อืม ค่ะ ไม่ได้สิ
ยุ่งเลยคนอื่นผลิตรถยนต์จะเรียกอะไร
<laughs> มันเป็น <laughs> มันเป็นศัพท์ของภาษาไทยที่เรียกรถว่ารถยนต์นะคะ
ครับครับแต่แล้วเรื่องชื่อเนี่ยถ้าจะเอาชื่อไปจดแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองเพียงคนเดียว
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเราใช้ชื่อนี้อยู่แล้วมีคนมาใช้ชื่อซ้ำลอกเลียนแบบเพื่อ
ค่ะ อืม
ผลประโยชน์เพื่อทำให้เราเสียหาย
แสวงหาผลประโยชน์ค่ะ
อย่างเนี้ยเราฟ้องขอให้เขาเลิกใช้ชื่อนั้นได้
อืมนะคะแต่เดี๋ยวเราค้างก่อนค่ะอาจารย์มีสายจากทางบ้านมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเรื่องชื่อซ้ำนะคะคุณพิสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ โอเค ได้
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
จากพิษณุโลกครับ
ครับผม
ค่ะคุณพิสิทธิ์ปรึกษาได้เลยค่ะ
ปรึกษาเรื่องมรดกอะครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงครับ
ว่าไปเลยค่ะ
คือ เจ้ามรดกเนี่ยคือเขาเสียชีวิตแล้วเราก็ทำพินัยกรรมไว้
ครับ
ให้พี่ชายผมนะครับเป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ มีพี่น้องเรามีกัน8 คน
ครับ
แต่ทีนี้ ผู้จัดการมรดกเนี่ยเขาไม่ยอมแบ่ง มรดกให้กับ ญาติพี่น้องครับ
ครับ วันนี้ตัวพี่ที่ได้รับพินัยกรรมบอกว่าให้เป็นผู้จัดการมรดกได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งหรือยังครับ
มีแล้วครับ
อืม
ศาลตั้งแล้วด้วยนะครับที่ตัวผู้จัดการมรดกเนี่ย
ครับ
ต้องเรียนว่าผู้จัดการมรดกมีอำนาจ ในการจัดการมรดกในขณะเดียวกันผู้จัดการมรดกก็มีหน้าที่ด้วย
อืม
ต้องจัดการทำบัญชีทรัพย์มรดกรวบรวมทรัพย์มรดกเชิญประชุมตัวทายาททุกคนแล้วก็ดำเนินจัดการมรดกแบ่งให้เสร็จภายในระยะเวลากี่ปีกี่ปีตามกฎหมายนี่มีขั้นตอนเลยนะครับต้องทำตามนั้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าผู้จัดการมรดกละเลยเพิกเฉยไม่ทำการแบ่งแยกทรัพย์มรดกจัดการมรดกให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ตามระยะเวลาสมควรตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ทายาททุกคนถ้าได้รับความเดือดร้อนก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องขอให้ศาลถอดถอนผู้จัดการมรดกออกและก็ตั้งคนใหม่เป็นผู้จัดการมรดกได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคุยกันเลยก็ต้องไปคุยกับพี่เขาเลยว่า พี่ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะถ้าพี่ไม่จัดการให้เรียบร้อยน้องๆทุกคนวันนี้จะไปขอถอนผู้จัดการมรดก
อืม ค่ะอืม
แล้วการที่ศาลจะตั้งผู้จัดการมรดกคนใหม่เนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งตามพินัยกรรมครับ
ค่ะ
ก็สามารถพิจารณาแต่งตั้งคนใหม่ได้เลย
ครับ
อืมนะคะ
หรือจะตั้งเพิ่มขึ้นไปเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกันอีก 2-3 คนแล้วเวลาจัดการมรดกก็ใช้มติเสียงข้างมากโดยประชุมแล้วก็ยกมือโหวตกันว่าทำแบบนี้แบบนี้
ค่ะนะคะคุณวิสิตก็ไปคุยกับพี่ชาย
ใช่
นะคะรวมถึงน้องคนอื่นๆด้วย
ครับ
นะคะเคยคุยกันยังหรือยังคะ
ครับ คือคุยกันไม่ได้ครับตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตอยู่แล้วก็
อืม
พี่น้องก็อยู่คนละที่ครับอยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ก็แล้วเขาก็ทำกินอยู่ในที่แปลงนี้มา3
ก็
อืม
ปีแล้วคือผมอยากทราบว่า
ใครทำฮะ
คนจะผู้
ผู้จัดการมรดก
จัดการมรดกนะครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
เขาครอบครองอยู่แล้วเขาไปโอนเปลี่ยนเป็นชื่อใครยัง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ต้องไปตรวจสอบดูนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องไปตรวจสอบดูว่าเขาได้จัดการโอนที่มรดกเป็นของใครไปแล้วหรือไปโอนเป็นของตัวเองอย่างที่เล่าไปเมื่อกรณีที่ผ่านมานะครับถ้าโอนเป็นของตัวเองเลยเนี่ยไม่ได้ละยักยอกทรัพย์มรดก
อืม ค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินก่อน แล้วก็เชิญประชุมกันซะให้แบ่งแยกหรือถ้าคุยกับพี่น้องคนอื่นไม่ได้ ทรัพย์มรดกเนี่ยตัวลูกๆทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันนะครับเอาจำนวนลูกไปหารกองมรดกเพราะฉะนั้นถ้าที่1แปลงก็แบ่ง5ส่วน
อืม ค่ะ
ถ้าแบ่งไม่ได้ก็ต้องเอาขายและเอาเงินมาแบ่งกัน
อืม
นะครับยังไงต้องได้รับสิทธิประโยชน์เท่ากัน
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องให้ บอกให้เขาดำเนินการถ้าเขาไม่ดำเนินการพี่น้องคนอื่นไม่เห็นด้วยคุณมีสิทธิ์ที่จะทวงให้เขาแบ่งให้คุณตามส่วนของคุณก่อนก็ได้ถ้าเขาไม่ยอมก็ต้องฟ้องครับ
อืม
ครับ
นะฮะฟ้องเขาแบ่งอันนี้ศาลก็พิจารณาให้เขาบังคับให้ผู้จัดการมรดกตัดการ
ค่ะ อืม
แบ่งส่วนของเราออกมาตามสัดส่วนได้
ค่ะ อืมนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ครับทีนี้ ผู้จัดการมรดกเนี่ยการเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยมีอายุความไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่มีครับก็จัดการจนกว่าจะเสร็จครับ
ค่ะ
อ๋อ
คือระยะเวลาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต้องภายใน3 ปี 5 ปีต้องจัดการให้เสร็จ
อืม
ถ้าจัดการไม่เสร็จแปลว่าผู้จัดการมรดกนี่บกพร่องแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
เราก็มีสิทธิ์ไปยื่นคำร้องบอกศาลว่าผู้จัดการมรดกไม่ทำหน้าที่
อืม
ขอให้ศาลพิจารณาถอดถอนและเปลี่ยนคนใหม่
ค่ะ ก็
ครับ
ศาลก็จะสั่งได้
อืมนะคะเขาจัดการมรดกมานานหรือยังคุณพิสิทธิ์
พ่อเสียมา3 ปีกว่าแล้วครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
มีพินัยกรรม แล้วแบ่งทรัพย์สินไป กองใหญ่เนี่ยคือตกไปเป็นของผู้จัดการแล้วแต่ส่วนที่เหลือเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เหลืออยู่ที่ดินอยู่ประมาณ7 ไร่
อ่า
แล้วบ้านกับอาวุธปืน
ค่ะ
ครับ
ที่ไม่อยู่ในพินัยกรรมอะครับ
อืม
แล้วไอ้ส่วนใหญ่ที่บอกเป็นของผู้จัดการมรดกไปแล้วนี่เขาแบ่งตามสัดส่วนไหมครับหรือว่า
ไม่ครับคือยกเป็นแปลงแปลงไปเลยอันนี้
เขา แล้วพี่น้องคนอื่นยอม
พี่น้องก็ไม่ติดใจเพราะอยู่ในพินัยกรรม
เขียนไว้ในพินัยกรรมใช่ไหมครับ
ก็แต่ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ย
อ๋อ
เนื้อที่7 ไร่เศษเนี่ยคือเขาทำกินแล้วเขาขุดลอกหน้าดินออกไป
อืมอืม
ผมในส่วนที่ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไปตามพินัยกรรมไหมครับ
ไม่ครับ
อื
ไม่เพราะ
มนะคะ
เขา
นั้นไม่เป็นไปตามพินัยกรรมส่วนที่อยู่นอกพินัยกรรมเนี่ยทุกคนมีส่วนเท่ากันครับ
อืม
ครับ
นะคะ
ก็ผมว่ารีบไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาล มีคำสั่งให้ผู้จัดการมรดกรีบดำเนินการแบ่งแยกให้เสร็จ
อืมนะคะ
ก็ปรึกษาทนายความครับเป็นขั้นตอนก่อนก็ได้คือถ้าจะไม่ถอนเลยทันทีก็ไปยื่นคำร้องขอให้ศาลเรียกผู้จัดการมรดกมาบังคับกำชับกำชาให้ดำเนินการแบ่งให้เสร็จ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเล่นเร็วเล่นแรงเลยก็คือติดต่อทนายความยื่นคำร้องขอถอดถอนผู้จัดการมรดกเข้าไปในเรื่องเดิม นะครับศาลก็จะเรียกผู้จัดการมรดกมาเหมือนกันแล้วบอกเลยว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องวันนี้ถอน
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเร็วขึ้น
นะคะ
ยังไงก็ต้องใช้ทนายความครับ
ค่ะลองปรึกษาทนายความเลยนะคะคุณพิสิทธิ์
ครับที่พิโลกนี้
คะ
ติดต่อทนายความได้
อืม
พิษณุโลกก็คือก็มีสำนักงานทนายความอยู่หลายสำนักงานนะครับก็ลองดูว่า รู้จักใครคุยกับใครรู้เรื่องลองปรึกษาก่อนก็ได้
อืม
หรือถ้าไม่รู้จะไปเริ่มที่ไหนก็แวะไปที่ศาลจังหวัดพิษณุโลกนะครับไปขอคำปรึกษาจากประธานสภาทนายความจังหวัดที่ศาลจังหวัด
ค่ะ
พิษณุโลกก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ นะคะ
ครับ
ค่ะลองดูนะคะ
ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
มากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมีอีกสายหนึ่งนะคะอาจารย์คุณนัทค่ะปรึกษาเรื่องของบ้านจัดสรรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะคุณนัทเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
อาจารย์ผมถามนิดนึงครับคือผมซื้อไอ้บ้านจัดสรรนะฮะแถวบางใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นี่เพราะว่าพอไอ้ลักษณะที่ว่าเขามีใบรับประกันการซ่อมแซมนะฮะแต่เนี้ย
ครับ
ค่ะ
พอเขาซ่อมแล้วเนี่ยพอเขาซ่อมแล้วมันไม่หายผมก็ถามช่างที่เขามาซ่อมเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้เดี๋ยวนี้มันเป็นไอ้บ้านแบบคล้ายๆบ้านแบบไอ้บ้านสำเร็จนะเรียกบ้านอะไรที่มันใช้ไอ้กำแพง
ค่ะ
ต่อกันนะฮะ
ครับ
อืมอืม
แต่ที่มา มัน หลังเนี่ยก็ซ่อมแล้วเขามาซ่อมแล้วมันไม่หายใช่ไหม
ค่ะ
พอจะหมดผมจะถามว่าเมื่อหมดอายุการซ่อมแล้วเนี่ย มันมีทางอื่นที่ เขา รับผิดชอบได้ไหมครับไม่มีมีทางไหมฮะ
อืม
คือถ้าตกลงทำสัญญาการซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วบอกรับประกันจะซ่อมจะดูแลภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ดูแลตามระยะเวลานั้นเรียบร้อยแล้วพอพ้นกำหนดก็แปลว่าหมดระยะประกันแล้วนะครับ
ครับครับ
อันนี้ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นในภายหลังเราก็ต้อง ซ่อมแซมเอง
อืม
เว้นแต่ว่า มันเกิดปัญหาจากการที่เขาไม่ สร้างตามมาตรฐานทำไม่ถูกต้องตามแบบ
ค่ะ
มีการตรวจพบว่าเขาทุจริตอะไรพวกนั้นถ้าเราตรวจเจอก็เป็นอีกคนละประเด็น
อืม
แต่ถ้าเป็นส่งมอบทั่วไปแล้วดูแลตามมาตรฐานทั่วไปแล้วก็ถือว่าจบครับ
อืมนะคะและอันนี้เป็นยังไงคะ คุณนัทคะ คุณนัทคะ
คุณนัทไปแล้ว
ครับ
อ่าคุณนัทยังได้ยิน
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ครับผมครับผม
ยังอยู่นะคะ
ฮัลโหล
ครับแล้วเป็นไงครับตอนนี้
ค่ะ
คือ
เขาซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วครับคือเขาทำแล้วนะเพราะมัน
อืม
คือไปแจ้งซ่อมคือทำให้ดีแล้วใช่ไหมแล้วตอนหลังเนี่ยพอสักพักเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดปัญหาอีก
มันก็เป็นอาการเดิมมันออกอีกนะ
ครับ
อืมซ่อมแล้วเป็นอีกซ่อมแล้วเป็นอีกแบบเนี้ยค่ะอืม
ครับผมครับผมมันคือมันแก้ไม่หายผมถามช่างก็ช่างว่าโอกาสที่มันจะหายมันยากนะ
ค่ะ
แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ
เกิดจากว่าไอ้ผนังรอยต่อของผนังใช่ไหมมันจะมีรอยร้าวแล้ว
ครับ
ไอ้ผนังสีระหว่างฝ้ากับตัวผนังอาคารที่แบบว่า
ครับ
ค่ะ
นะมันจะเป็นคือเป็นแล้วมันดูแบบว่า ถามช่างที่เขามาซ่อมนะฮะว่าพี่มันมีโอกาสหายไหมบอกมีพี่แต่แป๊บเดียวอะไรมันก็เป็นอีก
ครับแล้วจะแก้ยังไง
อืม
อันนี้ก็มันผมว่ามันโอกาสที่มันอย่างที่อาจารย์ว่าถ้าสัญญามันหมดใช่ไหมมันคงแก้อะไรไม่ได้มันก็ต้องซ่อมไปเองไปเรื่อย
ครับ เราก็ต้องซ่อมเอง
อืมอืม
ครับทีนี้ ถ้าจะให้เขารับผิดชอบเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปดูว่าตั้งแต่เขาทำเริ่มต้นมาเนี่ยไม่ถูกต้องตามมาตรฐานไม่
ๆอืมครับ
สุจริตโกงกินอะไรตรงไหนเราหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าพิสูจน์ได้งั้น
อืมอืมอืม
ก็เรียกค่าเสียหายเขาได้แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เป็นเรื่องการใช้แล้วเสื่อมสภาพไปตามระยะเวลา
อืม
อันนี้เราก็ต้องซ่อมแซมดูแลเอง
ครับผม รับผิดชอบเอง
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้แบบ
อืม
ถ้าผมอยากจะแบบเป็นอุทาหรณ์ได้ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับถือว่าถ้าไปซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยถ้าเป็นบ้านในโครงสร้างที่มันมาก่อกันว่าฝังไม่ใช่ก่ออิฐขึ้นมานะ
ได้ค่ะ อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
เป็นในบ้านเดียวบ้านเขาเรียกบ้านล็อกดาวน์อ่ะเอาผนังมาชนกันเนี่ยผม
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ว่ามันจะเกิดปัญหามากับที่บ้านผมที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยฮะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี้ครับ
เพราะมั
ค่ะ
นซ่อมแล้วมันไม่หายอาจารย์เพราะผมให้เขามาดูช่างก็
ครับ
มากระทบมาเขาแล้วโป๊ใหม่ทาสีใหม่พอผมดูสักได้เดือนเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ครับ
พอมันแห้งกันที่มันก็หดมันก็เป็นอีกอะ
ก็โครงสร้างไม่ได้วัสดุไม่ได้ก็ต้องอาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงวัสดุ
อ๋อ ค่ะ อืมอืม รีบทำจะได้รีบรีบสร้างให้เสร็จเร็วใช่ไหมคะแบบนี้
แล้วก็ดูโครงสร้างใหม่ ครับ ครับ
ไม่ใช่คือสร้างเขาบ้านเป็นบ้านสำเร็จแล้วเรามา
อืม อืม
อืม
ซื้อเขา
อืม